ครับจะเจอกันอีกแล้วครับผมก็ช่องม่วนไง่กรุ๊บครับเมื่อนี้เอานกไม้มาแอบครับ โอ้ยอยู่เสาไฟต้นผลครับ ร่วมนะครับโอ้ยบ่ร่วมครับ สอบออกวางไหน งอขึ้นไปคือเก่าครับ เป็นพะเนียดซ่านเดียวนะครับนกไม้มาแอบไปซื้อ อาจจะบ่เห็นนะครับไก่ยังหน่อย มาก็ได้หลาย พุ่นนะครับ เห็นไหมครับ นกต่อเรียกครับ นกหัดต่อนะครับเรียก เหยียบบ่เท่านั้นแหละครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบ่กล้าเหยียบครับผม โอ้ แต่ว่าน่าจะบ่เหลือนะครับ มันหาหม่องเหยียบบ่ได้นะครับ บินวนไปวนมานะครับหมากับเฮาครับ ซี่ละ ต่อสายเมือง นกฝึกเรียกครับนกต่อเรียกครับ โดดขึ้นหัวเสา ไม่ได้ยินเสียงขันเนี่ยนะครับตัวนี้ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง ผมเอาทางเดียวมานะครับถ้าเอาเสือมาเรียบร้อยแล้ว ลงแล้วครับเหยียบบ่เหยียบครับ พยายามครับ ถ้าใส่เสาไฟเรียบร้อยแล้วฮึบฮึบ นกต่อเรียกครับ อดใจบ่ไหวเลยที่เพิ่นน่ะ จั่งใดก็เหยียบนะครับ นี่เขามาตีนกต่อจนได้แล้ว ไล่จากทินมัน เอาไปฟังพุ่นจั่งใด จั่งใด โอ้โห นกต่อก็เรียกอยู่ครับ บ่ทันได้คู่เลยนกป่า หมาก็เห่าครับ จั่งซี้แหละเอาเลือกใส่บ่ถืกค้อน ก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ ถ้าใส่ถืกหม่องถืกบ้องนี่เรียบร้อยแต่โดนแล้ว นะเอาละครับวันนี้จิตใจหนึ่งสองใจโอ้ เหยียบดีหรือบ่เหยียบดีเนาะมันว่า สงสัยอยากตื่นพะเนียดนะครับ ถ้าเอาเสือมาเรียบร้อยเลยนะ ถ้าเอาเสือมานะเรียบร้อย อันนี้เอาสั้นเดียวครับเอามาฝึกเอามาแอบไปซื้อ รุ่นไปพร้อมกันนะผม รถก็ขี่ไปขี่มาครับรถก็เลย นกมันเหยียบยาก นี่ครับ แล้วก็ซอยนี่ก็บ่ค่อยมีรถแล่นมาไดดอก นกไม้ต้องเอามาแอบสายไฟต้องมาแอบจั่งซี้ครับ นี่ก็นกฝึกนะครับก็ จั่งใดอยู่บ่นี่ คู่กับบ่คู่ เหยียบก็บ่เหยียบ เป็นนกไม้นะครับนกฝึกไม้จั่งซี้ล่ะ ได้แน่บ่ได้แน่
ไอ้นี่ทะลุได้ไหม
ผมไม่แน่ใจครับลองไปดูน่าจะรู้ได้นู่นเลยหัวกระบือเลยมั้ง
ได้
ครับ พระเจ้ามาถามทางครับผมกับบ่ฮู้กันผมมาต่อนกเนาะคุณ ไปแล้ว เอาไงครับรุ่นกันครับรุ่นไปพร้อมกัน เมื่อกี้น่าเหยียบมากเลยเมื่อกี้บินวนไปวนมา กล้องก็สั้นนะครับบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ผมจับเอามาเอามือจับเอา พอแต่นกต่อขันขึ้นคำเดียวครับหมอนั่นตีทะไลมาเลย ว่าท่านในปากจะคำอยู่เช้าเดี๋ยวนี้ นกปลา ไอ้นกปอนกต่อสิห้นไปตีแล้วมั้งนะ ผมว่า กล้องอาจจะบ่เห็นนะครับนกต่อมันก็ห้นอยู่ใน ผาเนียดนะครับเป็นนกไม้นะครับ เป็นนกฝึกนกไม้ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่ออก มาถึงออกจาก อยู่แถวบ้านนะครับออกจากบ้านออกมาข้างนอกเบิ่งว่ามันสิตื่นบ่จั่งซี้ ก็ขันอยู่ครับ ก็บ่ตื่นครับก็ แต่ว่าก็บ่ทันได้เก่งธรรมดามันต้องเรียกยาวๆต้องคู่เขาพร้อมครับ ลุ้นกันครับผม เงียบกริบทั้งสองเลยบาดนี่ หมาก็เงียบแล้ว หมาก็เซาเห่าแล้ว เนี่ยคันเว้ากันเห่าขึ้น นั่น เว้าซื่อบ่ได้เลยเห่าขึ้น <laughs> มันวนสิเหยียบนะครับถ้าผมใส่ฟังพุ่นถึงนะเหยียบเรียบร้อยแล้ว สายไฟถึงสูงๆจักหน่อยนะ บ่แม่นสายไฟใหญ่เด้ สองเส้นที่พาดไปนะ พอดีพะเนียดเออจับจับปั๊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 บจับจุบเชะโชะเชะเชะโอ้ยเฮ็ดให้เสียวตลอดเลยวะ เหยียบก็บ่เหยียบ ลุ้นไปพร้อมกันครับผม หันหน้ามาแม่แน่จริง คู่เขาแล้วแม่ คือบ่คู่ครับเขามาบ่คู่แต่ว่าหวงถิ่นอยู่ แต่ว่าบ่คู่ หวงถิ่นอยู่บ่คู่ ครับขึ้นหัวเสาครับ ดิ่งพระสุธาบาดนี้ เหลียวเบิ่งแล้วเหลียวเบิ่งแล้ว เหลียวเบิ่งแล้ว เหลียวเบิ่งแล้วเอ๊ะจังได จังได หมอว่าผู้ใดมาถิ่นกูวะ ส่องเบิ่งแล้วมึงสิหนีบ่หนี มึงหนีกูลงไปตีดิว่าท่านหมอว่า <laughs> เอาหมกนักต่อก็บอกว่าแน่จริงก็ลงมาติล่ะ ลงมาเลย เดี๋ยวกูหาหม่องก่อนว่านกป่าว่า นกต่อก็ย่างห้นไปห้นมาใจหายเด้ยามใดมึงสิลงมา ผมก็ใจหายคือกัน <laughs> เอ้าว่าจั่งใด นกป่า สิลงมาไล่มันหรือบ่ลงมาไล่ หันซ้ายหันโอ้มีคนมาครับ มีคนมา มีคนอยู่ เห็นบ่ครับนั่น คนอยู่รถ คนอยู่รถครับ นกป่าก็เลยเป็นญาติ คนอยู่รถ มาเว้ากัน ทีแรกว่าแต่รถจอดซื่อๆเลย เอาย้อนบินขึ้นไปรู้ไหม เห็นบ่นั่นครับคน แล้วก็สิย่างไปส่องเบิ่งนกผมได้บัดนี้เนาะ นั่น บักพากมึงเอ้ย รู้จักคนต่อนกบ่ ย่างยืนสูบยาเสยอยู่บาดนี้ เนาะ หมาขี้แมงเอ้ย เบิ่งแหน่บาดนี้ มันก็แล้วเท่านั้นแหล้ว บักพากมึงเอ้ย เอาครับ เท่านั้นล่ะคลิปนี้